สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
ศรีธรรมราชนะครับ อันนี้คลิปนี้เราจะให้ดูว่าที่เราขนของมากับทริป กี่วันนะ
ตอนแรกเป็น7 วัน 6 คืน
เป็นนครสมุย
ก็คือเป็นนครสมุย แต่ตอนนี้เราขยายมาเป็น8 วัน 9 คืน 9 วัน
เฮ้ย
8 วัน 7 คืน
แต่ยังไม่ได้จองนะ
ไม่เป็นไรดูก่อน <laughs> ไม่เราเตรียมมาเผื่อๆอยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวละ อ๋อแต่เราใช่เพราะว่าเรามีน้อง BRV แปล
ให้ชอบ
HRV
ให้ดูข้างหลังก่อนเนาะ
นะครับอันนี้เป็นสภาพที่เรา บรรทุกมาจริงๆอันนี้เราปรับเป็นฟังก์ชัน
4 คนก็ได้เรามา2 คนไงคราวนี้
ใช่ลืมบอกไปเพราะว่าเรามากัน2คน
ใช่
เราก็เลยใช้ฟังก์ชันด้านหลังแบบเป็นแบบราบโหมด
ลาบโหมด
ตุ๊ดตุ๊ดโหมดอะไรก็ไม่รู้จำได้แต่ทอโหมดแฟลตโหมด
<laughs> ลาบโหมด แฟลตโหมด
ใช่ไหมอะคำนี้เราคิดขึ้นเองไหมไม่ใช่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แฟลตแฟลตแฟลตใช่ ไม่รู้เหมือนกัน
นะครับ
คือวิธีการจัดการของเราก็คือเราอะเนื่องจากเราเปลี่ยนโรงแรมไปทุกคืนทุกคืนเราก็เลยขี้เกียจจะต้องมาโอ้โหลากกระเป๋าเนาะ
โดยที่วิธีการ
เราก็เลยเอากระเป๋าใบใหญ่เนี่ยบรรจุเสื้อผ้า
ใช่ แต่เราก็มีแบ่งไว้ในนั้นแล้วใช่ไหมครับพร้อมที่จะเปิดแล้วหยิบเปิดแล้วหยิบ่
แบ่งแล้ว ใช
แต่ว่าต่อวันเนี่ยเราก็จะมีกระเป๋ากันคนละใบ
นี่ คนละใบอย่างนี้เพื่อที่จะเอาไปในแต่ละคืนของโรงแรม
มันก็จะสะดวกใช่ครับ
มันก็สะดวก แล้วเสื้อผ้าที่
ที่เราใส่แล้วเราก็จะแยก
ใส่เสร็จแล้ว เราก็จะแยกใส่ถุงนี้
ใช่
นะคะแล้วก็ เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะเสื้อผ้าที่เรารีดไว้ ตอนแรกก็พับในกระเป๋าแหละเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันยับอ่ะเราอยู่เมืองไทยอ่ะรถก็ของเราเอง
ใช่ไหม เราก็เอารถมาเองใช่ทำไมเราไม่แขวนมาเลย
แล้วแขวนแล้วจะแขวนยังไง
เผื่อเรา เอาของเก่ามาเปิดท้ายขายของได้เลยใช่ไหมครับข้างหลังอย่างนี้
ใช่ <laughs>
โดยที่เรามีราวอันนี้
นี่ราวเราซื้อ
ราวนี้เราได้มาจากญี่ปุ่นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คือเรามีราวเนี้ยนานแล้ว
ใช่ใช่
แล้วพอดีว่าเราก็คิดว่าเราจะเอาเชือกมาแขวนเหรอน่าเกลียดอ่ะอันนี้มัน
อ๋อ อ๋อมันยืดหดได
ยืด้หดได้เห็นไหมคะนี่
อ๋อใช่ไดโซเมืองไทยก็มีเพราะเราซื้อไดโซญี่ปุ่นอ๋อแต่มันมีเหมือนกัน
นี่ เราก็ได้ทำอย่างนี้ก้าปุ๊บใช้อันนี้เนาะ
ใช่ใช่ใช่เคยเห็น
มันมีหลาย
หลายขนาด
ความยาวหลายขนาดการรับน้ำหนักด้วย
ใช่นะครับ
อันนี้เราเลือกใช้อันเล็กก่อนจริงๆเราซื้อมาเยอะมาก
<laughs>
ชอบ
นะครับก็แขวนอย่างนี้ก็จะวันหนึ่งเราก็จะหยิบไปพร้อมกับกระเป๋าใบนี้จะได้ไม่ยับ
เนี่ยแขวน ใช่ แล้วก็
นี่เราแอบเห็นกล่องโฟมอันนี้กล่องโฟมในตำนานของเราในทุกคลิปเลยนะครับ
เพราะว่าเวลาเราซื้อสมมุติเราซื้อของเย็นมานะส้มโอนะนู่นนี่เราก็ต้องเก็บความเย็น
ของเย็นของร้อนได้หมดแล้วแต่
ได้หมดแต่ว่าต้องแยกกัน
บางครั้งเราก็ผสมกันทั้งเย็นทั้งร้อน
ไม่มันเก็บกลิ่นด้วยโอเคมาดูตรงนี้มาดูด้านนี้
เราก็ เนี่ยนะครับพอเราปรับแฟลตราบใช่ไหมเราก็จะวางของตรงนี้ได้เต็มเลย
เพ
ซึ่งของเนี่ยคุณเชอรี่เขาก็จะหยิบได้ง่ายเลย
ราะ นี่
อันนี้
เราลื้อก่อนเราลื้อให้ดูก่อน
ก็เป็นกล่องแบ่งของเนาะก็
เปิดให้ดูเปิดให้ดู
จะมีเป็นของที่เราใช้มีหนังสือมีเป็นกระดาษเปียกมีกระดาษแล้วก็ยา อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีร่ม
แบบที่เราไม่ค่อยได้ใช้ประจำเนาะ
อั
ลม
นนี้ก็จะเป็นวางไว้ตรงด้านหลังเพื่อที่จะหยิบได้
อ่ะอันนี้เป็นถุงอะไรคะคุณ
ส่วนอันนี้เป็นถุงเสบียง
เสบียงแล้ว
ของกิน
ของกินขนมเนาะแล้วก็
นะครับของกิน
แอลกอฮอล์
เป็นอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือ
ทิชชู่สองแบบเป็น pop-up แล้วก็อันนี้ด้วย
ใช่ เราก็วางไว้ตรงนั้นเพราะว่าเรามันเป็นที่ อันนี้ไซส์นี้เข้ารถได้
เยติได้จากเราไปแล้ว
อันนี้เราแฟลตเนาะ
ใช่
แล้วตรงนั้นก็วางรองเท้าได้
วางรองเท้าได้
แล้วตรงนี้ก็ยังวางเป้ได้อีกเนาะ
อันนี้ก็เป็น
ตอนแรกคุณปรับตรงนั้นเป็น tall mode
ใช่
เพราะว่าจะได้แบบกางเกงไม่ยับ
ใช่
แต่ว่าเชอรี่คิดว่าเดี๋ยวเชอรี่มันเสียพื้นที่การวางมันต้องล้วงลงไปเยอะ
อย่างนี้ work กว่า คุณแต่ว่ามันจะปิดแอร์ไหมอะเมื่อกี้ไอ้กระเป๋า
อ๋อ ใช่ใช่ใช่
เนี่ยกระเป๋า
ไม่
เสบียงของคุณเนี่ยอันนี้นี่เอาไปวางดู
นี่มันวางตรงนี้เลยมันเอื้อมหยิบง่ายไง
เออ อ๋อแต่เราปิดแอร์ได้ใช่ไหม
เชอรี่ปิดแอร์จ้า
อ๋อเออใช่ใช่เพราะมันมีฟังก์ชันปรับปิดตรงนั้นได้เนาะเพราะว่า
คุณนนท์เพิ่งรู้ ใช่
เนี่ยครับเวลาเขานั่งด้านนู้นปุ๊บเขาก็
ก็จะเอื้อม
คุณลองไปเป็นนางแบบนั่งด้านหน้าสิโชว์หน่อย
นี้เวลาเรานั่งใช่ป่ะเราก็จะเอื้อมอย่างนี้ค่ะหยิบอย่างนี้
เนี่ยเวลานั่งจริงๆก็จะเอื้อมหยิบเพราะว่า
อย่างนี้แล้วก็เอื้อมหยิบกระเป๋าอย่างนี้
ใช่เพราะว่าถ้าเราไม่ปรับเป็น flat mode แบบเนี้ยใช่ไหมครับไอ้กระเป๋าเสบียงเราเนี่ยก็ต้องวางที่พื้นแล้วก็ไอ้ใบนี้ก็จะอยู่บนเบาะนั่งเวลาด้านหน้าคุณเชอรี่เขาจะหยิบเนี่ยเขาก็จะต้องก้มลงไปหรือว่าต้องเอื้อมตัวมาเพื่อดึงกระเป๋าใบนั้นเข้าไปใกล้
อย่างนี้อย่างนี้ อืม
เพราะฉะนั้นโหมดนี้ก็จะเหมาะสำหรับการเดินทาง2คน
สองคน
นะครับที่ไม่ได้ใช้ที่นั่งตอนหลังแล้วเราก็วางของ เราก็สามารถซื้อของได้ง่ายๆเลยเวลาซื้ออะไรมาปุ๊บก็โยนที่เราเยอะมากเลยตรงนี้
ที่เราใช้จริงๆมีรองเท้าอีก
มุมนี้เราก็ยังเก็บได้อันนี้มีรองเท้าอีก
คุณนนท์เขาชอบรองเท้า
คู่หนึ่ง
แล้วก็ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็
ก็ยังมีรองเท้าของคุณนนท์อีกสองคู่นะ
นะครับ ก็ยังโล่งๆจริงๆก็ของที่วางของมันก็พอได้แต่ว่ามันก็เล็กอะครับเพราะว่าตรงเนี้ย มันน่าจะยืดมาถึงตรงนี้เลยเนี่ย
นี่ก็วางที่กันแดดได้แค่นี้
มันน่าจะยืดไม่เข้าใจเหมือนกันว่าตรงเนี้ยเขาขยับมาอีกนิดนึงไม่ได้หรอมันจะได้
เนี่ยอ๋อ
วางของได้เยอะขึ้นด้านหลังเหมือนกันที่ว่างงว่ามันไม่มีที่วางน้ำได้เลยที่เค
ที่บอกไว้เนาะ
ยบอกไว้ว่าห้ามไม่ชอบอะครับคือมันวางได้เล็กมาก
แล้วตรงเนี้ยมันทำไมอ่ะ
แต่ตรงเนี้ย ทำไมเขาออกแบบ
ไม่เจาะเนาะ
แบบ อ๋อมันมีลำโพงไหมอะ
ไม่ก็ตรงนี้ก็เจาะได้ปะล่ะมันโล่งๆอยู่ไม่ได้หรอหรือไง
ไม่รู้เหมือนกัน
ลำโพง
นั่นแหละ ก็ อันนี้นอกเรื่องนิดนึงเป็นสภาพที่ทุกคนพูดถึงนะครับ เวลาเราวิ่งลุยวันนี้เมื่อวานเราไปไหว้ตาไข่มาแล้วทางเขาทำทางอยู่ก็เลยสภาพน้องก็เปื้อนๆนิดนึงแต่ว่าตรงเนี้ย เนี่ยครับ เปื้อนมากเข้ามายันด้านในเลยนี่เห็นไหมเห็นแล้วจะตกใจ อันนี้คือสภาพจริง อันนี้เรานอกเรื่องขนของนิดนึงเนาะก็ตามนั้นคุณเชอรี่ เนาะ
ก็ใช่คือขนของได้เยอะแหละ
ขนของได้เยอะแหละใช่
แต่น้อยกว่า BRV
ไม่
ลืมบอกขนาดกระเป๋าเดินทางอันนี้ไปจะได้รู้ว่าไอเนี้ยมัน24
อ๋อ
นิ้วเวลาลากโหลดต้องโหลดนะมันลากขึ้นเครื่องไม่ได้นะนี่24
อ๋อใช่ใช่ใช่
นิ้วคือมันจะได้เห็นว่า พอวาง24 นิ้วแนวเนี้ยมันเป็นอย่างนี้
โอเค
แต่ถ้าเกิดว่าเราเอาเบาะขึ้นอ่ะมันก็จะวางได้อีกเดี๋ยวไว้ถ้าคุณงดไม่ขี้เกียจอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ไว้ถ้าผมไม่ขี้เกียจรื้อกระเป๋าเดินทางที่บ้าน
จะเอามาเทียบให้ดู
จะมาทำมาเทียบให้ดูมาวัดให้ดูว่ากระเป๋าไซส์ไหนเราจะวางได้กี่ใบ
ใช่ใช่
นะครับเพราะที่บ้านมี26นิ้ว28นิ้ว
มีเยอะเลยหลายไซส์
มีหลายไซส์
20ก็มีเพราะว่าบ้าน
เพราะว่าคุณทำทัวร์ไม่ใช่เหรอ
เดินทาง ทำทัวร์ค่ะ
<laughs> ขายของขายของ
<laughs> กลัวโดนแซะว่าจะขายของเปล่านะ
โอเค
โอเค
จ้ะแค่นี้ครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย